เป็นคนดีแค่ในจอ แต่ไม่ดีพอเท่าคนในใจ กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องครับ ทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมนะครับ หลงจ๋าไทบ้านนะครับมื้อนี้ก็โอ้เลิกงานมานะหิวข้าวเนาะเอ้าอีแม่เพิ่นผัด เป็น กะหล่ำนะครับมื้อนี้ ใส่หมูชิ้นเนาะเอ้า โอ้ย เสียบอยู่เลยผมน่ะเจ็บกกลิ้นนะ แต่ว่าก็หิวข้าวเนาะราดใส่ข้าวซื่อเนาะมาเป็นจานนะถาดก็สิทรงสิใหญ่โพดเอ้า ผมมักแบบติดมันติดมันจั่งหน่อยหมู เอา โอ้ยคักว่ะครับ นี่โอ้ยคักเลยครับ พอดีคำพอดีคำเลย กับผักกะหล่ำผัดกะหล่ำนะครับใส่หมูชิ้นถ้าว่าพี่น้องครับทุกคนนะครับอยากผัดกะหล่ำใส่หมูชิ้นก็แล้วก็ไป แซ่บกันเลยครับ อืม อร่อยมาก ไข่ดาว อืมติดมันยังไงครับหมู อืมคักเลย อืม ทำจิบเอ็มยังมา อืม มากินข้าวแลงมากินข้าวแลงกันครับพ่อพี่น้อง อากาศก็ <coughs> เย็นในช่วงเช้านะครับ ตกแลงมา คักขนาด สำหรับมื้อนี้นะครับ ผัดกะหล่ำใส่หมูชิ้นมื้อนี้ก็แซ่บอีหลีกับไข่ดาวสองฟองครับ โอ้ย ไข่ก็ดีหมูติดมันจักหน่อยเนาะแซ่บคัก ถ้าว่าคลิปนี้กินผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องด้วยนะครับคลิปนี้เนาะ อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามในช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆนะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์นะครับ ได้พัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปคลิปนี้ประมาณนี้ครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่สำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่ากราบสวัสดีแล้วก็กราบขอบคุณครับ